สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับในเกม Kart Rider นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซีซั่น13 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าซีซั่น13 มีอะไรใหม่บ้างนะครับ อุ้ยกดผิด อย่างแรกเลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้อยู่เป็นตัวละครของกิจกรรมลงแรงนะครับ ลงแรงครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ แล้วก็จะได้มานะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ตัวตลก แล้วก็กิจกรรมที่มาใหม่นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นกิจกรรมปาโป่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรได้บ้าง อ๋อ ได้เป็นแบตเตอรี่ครับ แต่ว่าเราต้องเติมตังค์แล้วก็ไปปานะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่าหรือไม่คุ้มนะครับ แล้วก็มีแจกเคนะครับ แล้วก็อ๋อ อันนี้จะเป็น แจกรถให้เล่นนะครับ เล่นฟรีนะครับ แต่ต้องมีล้อ อันนี้ผมแลกไปแล้วครับ รถบิงโก อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ ผมยังไม่ได้ลองแปลดูนะ มันเป็นภาษาจีน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าได้อีกอันหนึ่งผมก็จะแลกเป็นโมไซค์แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ เป็นโมไซค์สุ่ม เฟืองสีทองนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ล้อมาอีกอันหนึ่งนะ ส่วนในคันนี้จะเป็นรถไอเทม เป็นมอไซค์3ล้อ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนเดิมแจกของปกตินะครับ ไฮไลท์มันจะอยู่ที่รถบิงโกคันใหม่ เอ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่รถบิงโกคันใหม่นะ มันเป็น รถที่เป็นการสุ่มแบบใหม่ เหมือนใช้กุญแจนะครับ อันนี้จะเป็นรถ อ๋อเดี๋ยวผมขอรับของก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น รถไอเทมแจกฟรีนะครับ รถไอเทมแจกฟรี แล้วก็ นี่ 7.2 กิจกรรม ตามนี้เลยครับ กิจกรรม ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรว้าว มีแต่จะปกติ ไม่ค่อยแจกปั๊มปั๊ม อันนี้บัตรนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ โอเค เป็นบัตร ได้บัตรมาฟรี ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ มีใหม่ๆก็ทีเด็ดก็จะอยู่ที่คันนี้ Pink Cotton แปลว่า เป็นเวอร์ชันอัปเกรด นี่ตัวละคร โอ้โห ปึ๊บ ฟึบ ใครอยากจะจัดก็รอกันเลยครับ ซีซั่น 13 คุ้มอยู่นะผมว่านะ เก็บ ไว้นานๆ แล้วมาจัดเทพๆทีเดียวเลย เท่อยู่ครับ เหมือนจะว่าจะมีนี่ด้วยนะ ไมค์ อ๋อไม่ใช่ อ๋อเป็น ออร่า ผมก็นึกว่าจะเป็นไมค์ เปลี่ยนไมค์รถข้างล่างได้ แว่นตาครับ อันนี้เป็นปีก อ๋อ หมวก ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่มากครับ ปกติ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ นี่ ได้มาฟรี คลิปหน้าแล้วผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ไม่ค่อยได้แจกอะไรว้าวๆครับอีกอย่างหนึ่งผมลืมให้ดูเลย สามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้แล้วนะครับ นี่เราสามารถเลือกพื้นหลังได้เลยนะ ว่าเราอยากได้พื้นหลังแบบไหน ให้ดูรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถที่แจกฟรี เอ้ยไม่ใช่แจกฟรีสิสุ่ม อ๋อมีเบซี่ตัวนี้เลยอะ ยูนิคอร์นครับ ฟึบ ใครที่ชอบสกรีนก็ รอกันได้เลยนะครับ นี่จะเป็นรถคันนี้ รถสายไอเทม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไร เอามาแลกเอา โอ้ สวยอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่มากครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้ให้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ